อีเจี๊ยบเลียบด่วนเคลื่อนไหวหลังดูไลฟ์2นักข่าวร่ำไห้ถูกพระเอกด่า จากกรณีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์หลัง บ๊ะจ่าง และหมิวทีวีพูลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเพจเฟซบุ๊กของทีวีพูล พูดถึงประสบการณ์ที่หมิวถูกพระเอกชื่อดังพูดใส่หน้าว่าชี้ ภายหลังจากที่มีการสัมภาษณ์ในงานอีเวนต์งานหนึ่งจนกระทั่งหมิวร้องไห้ออกมากลางไลฟ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายหลังที่หมิวไปสัมภาษณ์พระเอกคนหนึ่งในงานอีเวนต์งานหนึ่ง ทุกอย่างในงานผ่านไปได้ด้วยดีเมื่อเสร็จงานแล้วขณะที่กำลังจะกลับบ้านหมิวและทีมงานทีวีพูลก็ได้ที่ลานจอดรถและเห็นรถของพระเอกคนนี้พอดี ซึ่งหมิวเองก็ชื่นชอบพระเอกคนนี้เป็นการส่วนตัวแต่ตอนทำงานก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเพราะทำไม่ได้ แต่เมื่อเสร็จงานเจอกันข้างนอกก็เป็นเหมือนแฟนคลับคนหนึ่งหมิวเลยเข้าไปทักทายพระเอกคนนี้ตามปกติ อย่างไรก็ตามทางพระเอกหันมาและพูดใส่หน้าหมิวว่าถามชี้เนอะถึงจุดนี้หมิวล่าต่อไม่ไหว ร้องไห้ออกมากลางไลฟ์จนบะจ่างต้องเล่าแทนหมิวเจอแบบนั้นก็เลยยิ้มสู้ ส่วนบะจ่างที่เดินตามมาด้านหลังก็ได้ยินเหมือนกัน งานนี้หลังจากดูไลฟ์สดจบก็มีชาวเน็ตเข้ามาทายอักษรย่อว่าพระเอกช่องนี้คือใคร ซึ่งบางคนก็บอกว่าถ้าใช่พระเอกคนนี้จริงเคยเจอมาแล้วและพบว่าเป็นคนหยิ่ง แฟนคลับบางคนขอถ่ายรูปก็ไม่ให้ถ่ายล่าสุดทางเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าตามเสือกข่าวพระเอกด่านักข่าว ถามชี้ในลานจอดรถมาตั้งแต่เช้าเท่าที่สำรวจความคิดเห็นตอนแรกคนส่วนใหญ่ 90% เข้าข้างพระเอกแต่ พอรู้ว่าสำนักไหนคดีพลิกทันทีจาก 90% กลายเป็น 99% ต้องขอลบโพสต์ที่แล้ว เพราะข่าวมีรูปนักข่าวที่มีเรื่องซึ่งกูว่าเดนิวไม่ควรเอารูปเขามาลง นอกจากนี้อีเจี๊ยบเลียบด่วนยังบอกอีกว่าซึ่งกูก็ดูนักข่าวไลฟ์เล่าเรื่องลำไยมากน้องมึงเล่าไป2 นาทีสลับการขอบคุณคนเข้ามาดู5 นาทีเขามาเข้ามาเสือกมึงจะขอบคุณเพื่อ คือกูเห็นด้วยว่าพระเอกแรงไปแต่ถ้าเขาขอบางเรื่องแล้วมึงไม่ยอมให้เขาอันนี้เขาขึ้น ก็มีเหตุให้ขึ้นกูไม่ได้ทีมพระเอกแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าบางทีนักข่าวก็สมควรโดนดาราด่าบ้าง